ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Top Up นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Top Up นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Top Up นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกมเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะเป็นเกมที่มีชื่อว่า GoGoMon นั่นเองนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหน อยากดาวน์โหลดเกมที่เป็น IP ของโปเกมอนเนี่ยนะครับเกม GoGoMon เนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android นั่นเองนะครับแล้วก็กลุ่มด้วยเผื่อเพื่อนๆอยากเข้าไปติดตามนั่นเองเนาะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำการรีวิวกิจกรรมใหม่โคตรคุ้มโคตรดีนะครับที่เรียกได้ว่าตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้สนใจเลยแต่คราวนี้ผมไปลองอ่านข้อมูลในกลุ่มดูแล้วมีหลายๆคนเข้ามาแชร์กันว่าเฮ้ยกิจกรรมเนี้ยมันเปิดแล้วมันได้ของอะไรบ้างนะครับซึ่งมันเป็นกิจกรรมใช้จ่าย coin เพราะฉะนั้นเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะที่เป็นสายฟรีใช่ไหมเริ่มต้นเข้ามาเนี่ยสมัคร ID ได้ 5,000 coin นะแล้วก็วันที่ 4-5 ทุ่มของวันนี้นะจะได้อีก 10,000 coin เพื่อนๆจะได้ 15,000 coin แล้วก็รอแจกจากกิจกรรมอื่นๆต่อนะมันก็จะสามารถแบบเก็บ coin เนี่ยไปได้เรื่อยๆเพราะว่ากิจกรรมใช้จ่าย coin จะอยู่ประมาณ 27 วันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่ากิจกรรมนี้มันมีอะไรที่โคตรดีโคตรคุ้มหลักๆคือได้ตัวละครระดับ S บวกประมาณ 5 ตัวบวกกับเศษที่เอาไว้ทำเมกามิว 2x มิว 2y นะครับแถมยังมีตัวละครสุดเทพที่โคตรแพงที่สุดในเกมเนคอสมาราคาประมาณ 50,000 บาทคุณต้องเติม VIP 23 เท่านั้นแต่กิจกรรมนี้มีแม่งโคตรโหดผมมาไล่ดูแล้วเชี่ยทำไมมันแจกโหดจังวะหลักๆเลยในคลิปก่อนหน้านี้เนาะผมพาเพื่อนๆไปดูในกลุ่มนะครับ หลักๆเลยเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีโปรโมชั่นขยายเวลาโปรโมชั่นเติมเงิน 20% นะครับทุกยอดที่เติมเงิน 1,000 บาทเอาหลักๆเลยคือสมมุติเราเติมเงิน 1,000 บาทเราได้ 30,000 coin ใช่ไหม 20% ก็ประมาณ 6,000 coin เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากเติมระยะเวลา 4-9 มีนาคมนี้นะครับแล้วก็ไปที่กิจกรรมตัวนี้เนี่ยคือเขาแจกไปก่อนหน้านี้แล้วนะก็คือถ้าใครมาเล่นเซิร์ฟ 21 ตอนนี้ก็คือเขาแจกไปตอน 9 โมงซึ่งปัจจุบันตอนนี้ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วก็หลักๆเลยเราจะไม่ได้ตัวของ 15,000 เศษตัวนี้แล้วนะครับแล้วคราวนี้ตรงนี้ครับคือทีเด็ดอีกอันหนึ่งก็คือกิจกรรมแจกชดเชย 10,000 coin ทุกคนทุกเซิร์ฟเวอร์เลยตราบใดที่เพื่อนๆสมัคร ID ก่อนวันที่ 4 เวลา 5 ทุ่มเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยสมัครเซิร์ฟไหนก็ได้นะครับรอประมาณ 5 ทุ่มจะแจกอีก 10,000 coin เพราะฉะนั้นเราจะได้ประมาณ 15,000 coin แล้วคราวนี้เรามาดูกิจกรรมนี้ครับ เซิร์ฟเวอร์ปิดปรับปรุงใช่ไหมครับ พร้อมอัปเดตกิจกรรมใหม่มี Battle Pass ใหม่มีตู้กาชาใหม่นะที่เป็นเพชรนะตู้กาชาเพชรแล้วก็มีกิจกรรมใช้จ่าย coin ใหม่ซึ่งตัวนี้แหละที่เราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรดีบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูหลักๆเนี่ยไปที่ตัวของตรงนี้ครับรูปนาฬิกาปลุกเนาะก็กิจกรรมจำกัดเวลานะครับด้านบนขวามือกดเข้าไปแล้วจะมาที่สะสม point สะสม point เนี่ยสังเกตครับใช้ 10,000 point ก็คือ 10,000 coin ได้ตัวนี้นะครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะสุ่มเศษชิ้นส่วนของโปเกมอนประมาณ 300 เศษซึ่งจะมีตัวละครตามที่เขาเขียนไว้ตรงนี้เลย ถ้าใช้ครบ 15,000 point นะครับหรือว่า 5,000 coin เนี่ยนะครับก็คือจาก 10,000 เพิ่มอีก 5,000 ใช่ไหมเราจะได้รวมๆกันประมาณ 800 เศษ ซึ่งผมไปดูในตัวของกลุ่มอะนะครับมีเพื่อนๆหลายๆคนแชร์กันมานะครับก็หลักๆตัวนี้เห็นไหม นี่แล้วก็พอเปิดมาครับ เชี่ยมีตัวอะไรบ้างอันนี้เป็นเศษที่ใช้อัปเกรดพวก Mewtwo X Mewtwo Y ใช่ไหมนะครับมีตัวนี้ มีตัวนี้ปัญหาคือไอเนี่ย มันโคตรเก่งเลยไอเหี้ยซีการ์ดก็มาซีการ์ดก็มาครับ หลักๆเลย2ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นตัวที่แบบ เป็นทีมที่เอาไว้ล้มพวก Mewtwo Y อ่ะตัวเนี้ยมันค่อนข้างถึกมากๆตัวเนี้ยทีมน้ำใช่ไหมนี่ทีม Fairy หลักๆคือซีการ์ดกับตัวเนี้ยค่อนข้างดี นะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าไอตัวของ ไอเนี่ยไอถุงตัวเนี้ยนะครับถุงตัวเนี้ยจะได้ตัวละครตามที่เราเปิดมาดูเมื่อกี้เลยนะครับก็คือจะมี 1 2 3 4 5 ใช่ไหมแล้วก็เศษของเอาไว้ทำ Mewtwo X Mewtwo Y ซึ่งรวมๆกันมันเท่ากับ 6 ตัวละครซึ่ง 80 เศษเท่ากับ 1 ตัวใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราได้เศษมาครบอ่ะแม่งก็เรียบร้อยแล้วครับเชี่ยเนี่ยไอเนี่ยคือมันอยู่ ในพวกกล่องใช้ 4,500 coin มั้งนะตัวนี้เหมือนจะเพิ่งมีมานี่แหละนะครับเหมือนเพิ่งมีมาเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เหมือนเขาเอาไปยัดใส่กล่อง 6,000 coin กับ 9,000 coin ประมาณนี้ 2 ตัวนี้มีในกล่องที่เป็น V1 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะสองตัวนี้มันมาพร้อมกับไอตัว เทพไฟกับเทพน้ำอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วคราวนี้มันไม่ได้มีแค่นี้ครับ เลื่อนลงไปดูตรงที่ใช้จ่ายประมาณ นี่ครับ 100,000 coin 100,000 coin เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเยอะนะแต่ว่า 1,000 บาทใช่ไหมครับเราได้ 30,000 แล้วเราได้อีก 20% มันจะกลายเป็น 36,000 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเติมแค่ 3,000 เราจะได้ใช้จ่ายครบ 100,000 coin แล้วมันมีอะไรดีที่แบบผมคิดว่าตัวนี้ดีสุดแล้วคือตรงนี้ครับ มันมีเศษเนคอสมา ไอ้พวกเนี้ย ไม่ต้องไปสนใจมันครับอันนี้มีเปิดในตู้ 6,000 coin อันนี้ก็มีเปิดในตู้ 4,500 coin อันนี้มีเปิดในตู้ 4,500 coin กับมีในตู้เพชรปัจจุบันนะแล้วก็ตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ในตู้ 9,000 coin มั้ง นะครับประมาณนี้กับ 6,000 coin มั้งแล้วก็ตัวเนี้ยสามารถซื้อได้ในราคาแบบ100 บาทได้ประมาณ 80 เศษอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจมันแต่เนคอสมาอันเนี้ย มันว้าวตรงนี้ครับเพราะว่ามันจะไม่มีตู้ไม่มีอะไรมาเลยจนมีกิจกรรมนี้แหละเพราะว่าเนคอสมาถ้าเราจะเติมได้ถ้าเราจะได้มานะครับเราไปตัวของแพ็กเกจสิทธิพิเศษคือ VIP เราจะได้ตอนเราเป็น VIP 3ซึ่งเติมประมาณ 50,000 บาท ประมาณ 50,000 บาทนะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อนนี่เนคอสมาครับเศษเนคอสมา80เศษ เพราะว่าผมเติมประมาณ 30,000 กว่าเกือบ 40,000 แล้วอะนะครับยัง VIP 22 อยู่เลยเพราะฉะนั้นเนคอสมาได้ตอน VIP 23 คือสูงสุดในเกมปัจจุบันแล้วอย่างที่บอกครับคือเรามีโอกาสได้ในตัวของกิจกรรม 100,000 coin ซึ่งเราไม่ต้องแบบมาใช้จ่ายแบบอารมณ์ประมาณแบบเราเติม 3,000 บาทเราไปทำอะไรก็ได้อะมันคือกิจกรรมสะสมการใช้จ่ายอะแล้วเราค่อยมาสุ่มซึ่ง อย่างที่บอกมันอยู่ที่ดวงนะ เพราะว่ามันต้องเก็บ80เศษใช่ไหมถ้าเราโชคดีเนี่ยนะครับเราได้ประมาณ13 กล่องอ่ะมันก็จะได้เนคอสมามา เพราะฉะนั้นหลักๆเลยคืออย่างไงก็คุ้มนะครับแล้วก็ถ้าใช้จ่ายไปเรื่อยๆน่ะผมมองว่าอันอื่นๆเนี่ยยังดูเฉยๆมันเป็นของไว้ในมันเป็นของเอาไว้อัปเกรดแต่ว่าไอเนี้ยมีตัวเนคอสมาเว้ยถ้าใครโชคดีคือได้มาก็หวานเจี๊ยบอะนะครับบอกเลยของแท้เพราะฉะนั้นหลักๆคือกิจกรรมเนี้ยคือถ้าเราสมัครใหม่ใช่ไหมเราได้ 5,000 coin จากเกมแจกมา เรารอวันที่4 5 ทุ่มเราได้อีก 10,000 coin เราจะสามารถใช้จ่ายตรงนี้ 10,000 coin ตรงนี้ 15,000 coin ได้ตรงนี้มาแล้วประมาณ800เศษการันตีแน่นอนว่ายังไงซะเราก็ได้ตัวละครพวกนี้มา5ตัวใครเล่นใหม่อ่ะใครเล่นใหม่ไอ้ที่มี2ตัวเทพซีการ์ดกับไอ้ตัวเนี้ย2ตัวแล้วก็ตัวนี้เผื่อใครอยากทำมิวายนะมิวเอ็กก็คือมีตัวนี้ด้วย2ตัวนี้เหมือนเล่นกับทีมน้ำกับทีม fairy มั้ง เพราะฉะนั้นได้ตัว 5-6 ตัวแบบฟรีๆอ่ะแบบไม่ต้องทำอะไรเลยไอ้เชี่ยกิจกรรมแม่งโคตรดีเพราะฉะนั้นข้อจำกัดคือคุณต้อง สมัครใหม่แล้วก็ต้องเล่นก่อนวันที่4เวลา 5 ทุ่มนะฮะเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นใครเล่นวันที่5เนี่ยคุณจะไม่ได้ 10,000 coin นะแต่ว่าตัวเกม GoGoMon เนี่ยเขาแจกเยอะอยู่แล้วเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดทุกๆครั้งที่มันปิดเซิร์ฟอ่ะมันจะแจกเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าเกมอื่นคือปิดเซิร์ฟนี่คือโอ้แต่เกมนี้ปิดเซิร์ฟคือรอ coin อะไรประมาณนี้คอแบบรอแบบแจกเขาแจก coin เลยอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยลองมาดูนะว่าเพื่อนๆแบบอยากได้อะไรบ้างผมมองว่าไอ้ตัว 15,000 coin เนี่ยแจกมาก็คือคุ้มแล้วเอาไปซื้ออะไรก็ได้นะครับคือคุ้มเลยแล้วก็ถ้าใครใช้จ่ายครบ 100,000 coin ของแท้ครับรอดวงเอาเลยรอดวงเอาถ้าแม่งไม่ไปตก1 2 3 4 5นี้นะขอให้มันตกไอตัวเนี่ยเนคอสมาตัวเดียวนี่คือหวานเจี๊ยบประมาณ10 ประมาณ 14 ถุงมั้งประมาณ 14 15 ถุงประมาณนี้ก็จะได้ประมาณ 80 เศษแล้วนะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบอยากจัดหน่อยก็ประมาณ 3,000 บาทการันตีแน่นอนแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสสำหรับผมนะผมการันตีได้เลยว่าสายฟรีอย่างไงก็ทำถึงเพราะว่ามันมีระยะเวลาประมาณ 27 วัน แล้วคราวนี้เราได้ coin มาเรื่อยๆอยู่แล้วเขาแจก coin มาแจก coin มาผมคิดว่ายังไง 100,000 coin ก็น่าจะถึงนะแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าอุ้ยรีบหน่อยก็อย่างที่บอก 3,000 บาทคือจบครบเลย แล้วต้องมาวัดดวงเอาว่าคุณจะได้เนครอสมากี่เศษแค่นั้นเองนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วก็กลุ่มไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วสำหรับเกม GoGoMon นั่นเองนะเจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์สวัสดีครับ